สวัสดีครับอยู่กันเกม Teamfight Tactics นะฮะประตูมิติในวันนี้ครับก็จะได้รับเป็นสามแชมเปี้ยนนะครับได้รับตัวหนึ่งทองสามตัว สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ การันตีด้วยผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน มีใบรับรองจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและเปิดให้บริการมานานกว่า ห้า ปี มีบริการหลายแพ็คหลายราคาซึ่งบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เข้าไปตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม หรือว่าตามลิงก์ description นี้ได้เลย มาครับคลิปสุดท้ายก่อนจะไป patch ใหม่ patch ใหญ่ในวันพรุ่งนี้นะฮะอ่ะ augment ชิ้นแรกครับมีเป็นของ Eldritch นะครับคิดว่าไม่น่ามีใครเล่นนะแล้วตอนนี้ผมมี Eldritch อยู่พอสมควรนะฮะมาลองดูกันครับตอนนี้ก็จะเปิด Eldritch ได้แล้วนะฮะโอ้สี่ตัวละมีแอชไมหนึ่งตัวนี่คือรอดิล่าหนึ่งตัวครับไปห้า Eldritch ได้เลยส่วนชามฮะมีเป็นเปลี่ยนตัวหนึ่งทองกลายเป็นสองทองนะฮะเดี๋ยวลองดึงมาก่อนผมไม่อยากให้เอลิสมันหายไปเพราะว่าตอนนี้สองดาวแล้วแล้วก็ลองดู โอเคฮะซิเลียนนะขายครับเดี๋ยวไปกันที่เวลสี่ เลยไม่ได้เปิด Vanguard เลยนะครับก็จริงๆเปิดเป็นอินแคนเตอร์ได้นะครับแต่ซินด้าผมว่าผมจะไม่เน้นเนาะไหนๆวันนี้ฮะ Eldritch มาเป็น augment นะครับก็พยายามไปที่เจ็ด Eldritch ให้ได้เร็วที่สุดนะเพราะว่าเดี๋ยวตัววอลลีแบร์จะมีไอเทม วันนี้เดี๋ยวลองเล่นเป็นทางเน้นทาง Eldritch ดูนะครับซึ่งตัวแบกก็จะให้ตัว Eldritch เนี่ยแหละแบกนะครับอ่ะเป็นหน้าสามเดี๋ยวขายตัวทั้งหมดทิ้งไปเก็บเงินสิบทองแล้วก็ mark ตัวกันเล็กน้อย เจอกับพึ่งนะฮะพรุ่งนี้นี่น่าจะได้ลองกันสนุกเลยว่าพึ่งจะโหดไม่โหดครับแล้วก็ augment ออกมาเป็นลิเลียฮะน่าจะโยกไปทางลิเลียแหละตอนนี้ลิเลียมาสองดาวฝั่งเรายังพอที่จะสู้ได้อยู่นะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเก็บเงินยี่สิบได้อยู่นะฮะจัดไป ผมเคย reroll ซินด้ากับดิล่าแล้วมันไม่เกิดอะว่าจะไปหาตัวอะไรเล่นฮะและนาวีก็แบกไม่ได้เช่นกัน <laughs> อาจจะต้องไปพึ่งตัวอื่นนะครับที่นอกภาษา Eldritch หรือไม่ก็ปลายอ่างไปเลย มากันที่วงล้อนี่ครับมีตะหลิวแต่ได้เลือกคู่สุดท้ายฮะน่าจะไม่หลงไม่เหลือแน่นอน ที่หลงเหลืออยู่ก็เดี๋ยวเป็นผ้าคลุมแล้วกันนะครับยังไม่มีใช้ นอกนั้นเราซ้ำหมดละเสื้อมีละถุงมือมีละอ่ะไปกันที่เวลห้านะครับเลยก็มีสุ่มนะฮะจากชาบมาครับได้มาเป็นแอชนะฮะไปที่เจสดีกว่าเปิด Shapeshifter ขั้นหนึ่งฮะ โอ้โหเพิ่งดูเพิ่งเห็นเลยฮะว่ามีคนเล่น Eldritch เหมือนกันแล้วบ้านนี้เขาได้มาเป็นตาหลิวด้วย augment นี่เรียกได้ว่าเป๊ะเลยนะครับเอามาเป๊ะๆเลยแต่น่าจะเน้นทางซินด้านะครับใส่น้ำตามาแล้วเดี๋ยวลองดูว่าเกิดไม่เกิดนะผมจะไม่โรนะครับเดี๋ยวไปหาตัวอื่นเล่นกัน โอเคฮะเก็บเงินได้สามสิบอยู่นะครับ เจอกับ portal ดีครับด้านหลังมีกุนซู item ฝากไว้ที่โซยฮะน่าจะเป็นทางไลฟ์แหละและสองดาวสองตัวสามตัวเลยนะครับแนวหน้าสองดาวสองตัวมีโซยด้านหลังไม่ไหวครับผม ดิล่ามาฮะอ่ะโอเคครับเป็นห้า Eldritch แล้วนะครับขาดอีกสองตัวซึ่งมีแต่ตัวแพงฮะสี่บาทห้าบาทเลย ส่วน item ฮะออกมาถุงมือกับธนูอีกแล้วนะครับซ้ำซ้อนกันเลยฮะผสมอะไรได้บ้างเนี่ยไปไม่ถูกเหมือนกัน อย่างดีก็ได้ไททันฮะแต่ก็ไม่มีดูดเลือดนะฮะเดี๋ยวมา Statikk Shiv ก่อนได้มาจากชามฮะแปะไปฮะคนละสามอัน เจอกับ mage ครับซูเกอร์คราฟครับอันนี้น่าจะเน้นทาง Lux นะครับเวลสี่อยู่รีโรหา Lux ครับขาดอีกหนึ่งตัวเท่านั้นและตอนนี้เรามี Statikk Shiv ครับคนละสามอันฮะให้ตัวแนวหลังลดต้านเวทได้และตัวมอลไฟออกมาก็ได้ damage ค่อนข้างดีอยู่เรียบร้อยครับ augment ที่สองฮะอยากได้ augment ที่ support ตัว Eldritch เลยครับก็จะมี Whistling Strike ครับเวลาโจมตีจะได้เผานะฮะเราจะได้ไม่ต้องทำ item แล้วก็อาจจะทำ Statikk Shiv เหมือนที่ได้มาฟรีเอามาลดต้านเวทให้กับตัว Eldritch ของเราได้ตีแรงขึ้นนะฮะได้ลดฮิวได้เผาเอลิสมาอีกหนึ่งครับลงเลเวลไปกันที่เลเวลหกได้ครับขายตัวไม่ใช้ทิ้งไปครับเรียบร้อยครับเปิด Shapeshift ขั้นหนึ่ง บ้านนี้มาเป็นซูเปอร์คราฟครับ hunter hunter อ่าสามตัวน่าจะได้สี่ฮะและเน้นไปทางจริงแนวหน้าก็ยังมีหนึ่งดาวอยู่ฮะแทงไม่ค่อยไหวฝั่งเรามีเป็นบอลไฟออกมาก็ช่วยโจมตีเล็กน้อยฮะตายไปเหมือนว่ารอบนี้ก็ยังคงไม่ไหวเหมือนเดิมฮะตัวไม่สองดาว ออกมาตัวก็ไม่ค่อยจะซ้ำกันเลยมีแค่เอลิสสองดาวฮะทำอะไรได้ไม่มากครับของแท้งก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เผื่อจะไปทาง fighter ด้วยครับ แต่รอนู่นเลยอะปลายอามันจะไกลไปหน่อยวะตัวจะแตกก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะส่วน item ชิ้นต่อไปคิดว่าเดี๋ยวจะหาอะไรที่มาช่วยเร่ง damage สักหน่อยก็อาจจะเป็น Statikk Shiv ครับเหมือนที่ได้มาฟรีเอามาลดต้านเวทด้วยให้กับตัว Eldritch ของเราได้ตีแรงขึ้นนะฮะและก็ได้ damage เล็กน้อยด้วยส่วนในรอบนี้ฮะเหมือนว่าจะสู้ได้อยู่ฮะเหมือนว่า damage เขาจะไม่พอเรียบร้อยครับ item ครับได้เลยคู่ที่สองฮะตันหลิวไม่มีนะผมไปหยิบมาเป็นน้ำตาแล้วได้คาริซ่ามาเผื่อว่าเอามาแบกแต่ item มันก็ไม่ค่อยที่จะช่วยแบกเท่าไหร่กุนซูไม่มี อ่ะได้ที่ถอดมานะฮะเลย Reforger ครับมาทุบ item ใหม่ รอไปที่เลเวลเจ็ดนะครับคิดว่าเดี๋ยวอาจจะทำ Multi Striker แก้ขัดไปก่อนมาช่วย damage นะฮะตอนนี้ทำ Statikk Shiv มาให้ตัว Eldritch ของเราได้ตีแรงขึ้นครับตัวมัลไฟนี่แหละแล้วก็ไม่ไหวครับแนวหน้ามันบางไปเยอะเลย damage ก็ไม่ค่อยจะมีฮะทีมนี้ลักหรือ item ฮะน่าจะไปทาง mage นั่นแหละ มีสองดาวเขาสักทีฮะเป็นแอสนะครับตอนนี้สองดาวเพิ่งจะมีแค่สองตัวฮะในทีม แล้วเจอกับ Eldritch นะครับอีกทีมหนึ่งที่ซ้ำกับเราเป๊ะเลยฮะก็จะเป็นลีโรนะครับเงินเก็บสี่สิบเลเวลหกเน้นทางซินด้านะฮะขาดไอเทมอีกแค่หนึ่งชิ้นสู้ไม่ไหวครับผมไม่ได้ roll กลับไปเล่นตัวแพงเลย เราดูไอเทมกันหน่อยฮะพอจะมีให้คาริซ่าไหม โอ้โหไม่มีคาถาเลยเอาผมไปทาง fighter ได้แหละตัวมันยังไม่มีอะฮะจะให้ดีล่ามันก็คงจะไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวไปกันที่เวลแปดเนี่ย ไม่ไหวแล้วใส่เทมก่อนดีกว่าอย่างน้อยแปดของแท้งนะครับที่เหลือไม่รู้แฮะจะไปทางเวทก็ได้ฮะหาคาถาอีกหนึ่งอันแต่ตัวก็ยังไม่มาเช่นกันก็จะเป็นนาบิฮะโอ้โหบ้านนี้ก็นาบิเป็น mage ครับซ้ำซ้อนนั่นอีกจะโยกมาเล่นตัวแพงก็เจอคนเจอตัวก่อนอีกแย่เลยฮะแล้วเรามีคาริซ่าไม่มีความเร็วเท่าไหร่มี Multi Striker ขั้นหนึ่งครับลองดูเล่นไปก่อนคนเล่นซ้ำเยอะเลยครับซ้ำตัวฮะทางนี้ทาง mage ก็ใช้นาบิไง Augment สุดท้ายฮะจะ support ให้กับตัว Eldritch ของเราน่าจะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมหา item ใช้กันนิดหนึ่งฮะอ่ะไบรอามาสวยเลยโอเคครับผมมีตัวห้าบาทใช้แล้วไบรอาผมมี Hand of Justice ครับอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยถ้าเป็น Talisman จะจะได้หรือเปล่ายี่สิบสองวินานอยู่นะ <laughs> อ่ะลองดูนะฮะก็จะขาดเสื้อตัวหนึ่งน่าจะหาไม่ยากได้เลือกคู่แรกด้วยไม่น่ามีใครเอาเท่าไหร่ถ้าไม่ติดกับตัวราคาแพงนะครับอ่ะทำ Hand of Justice ครับมาดูดเลือด Talisman ให้ไปอ่ะที่เหลือประมาณนี้ขาดแต่นาบินะฮะเป็นเจ็ด Eldritch ซึ่งก็น่าจะช่วยให้ชีวิตดีมากขึ้นนะถ้าได้นาบิมา เดี๋ยวลองสุ่มกันเลยขอแค่ตัวเดียวฮะขอแค่ตัวเดียวครับอันนี้อ่าทาริกครับมาช่วยแทงครับแล้วมีชิวฮะเปิดมาให้กับตัวหนึ่งดาวครับเป็นชาม หมดเวลาฮะสุ่มเจอก็คือทำอะไรไม่ได้เก็บตังค์กันดีกว่ารอบนี้เจอกับ mage ครับก็จะเป็นสามดาวโซลากะนะฮะวันนี้มีสอง mage สอง Eldritch เลยและคือเขามีนาบิแล้วอะเท่ากับว่านาบิถ้าเอามาแบกในเกมนี้คือจะไม่รอดแน่นอนฮะถ้าเล่นกันถึงสี่ทีมเลยสองทีมเป็น mage สองทีมก็คือผมกับ Eldritch อะที่ใช้นาบิและก็ไบรอาไม่ไหวครับของยืนไม่มีว่าจะทำไททันฮะมาเพิ่มต้านเวทสักหน่อยฮะจะได้ยืนได้นิดหนึ่งครับแล้วก็เรียบร้อยฮะสู้ไม่ได้ เตลาดมาฮะซินด้าสองดาวครับมีโอลาฟมาเป็นตัวสี่บาทมาสุ่มกันต่อหาดาบิตัวเดียวขอแค่ตัวเดียว เอลิสครับสองดาวสองตัวฮะมีนาซัตนาซัตมาเป็น shapeshift ได้นะฮะเก็บไว้ก่อนแล้วก็ฟิโอราบาลา ไม่ตรงที่จะเล่นเลยอะไบรอาฮะมาอีกตัวหนึ่งจะสองดาวแล้วและก็ไม่เจอฮะมีคาม่าผม mark ไว้ว่าจะเปิด Incanter มาเพิ่ม เอ พี ให้กับทั้งทีมฮะสิบหน่วยก็ยังดีแต่ตอนนี้น่าจะยังไม่สำคัญนะฮะเดี๋ยวข้ามไปก่อนอะหมดเวลาแล้วครับไม่เจอนามิอะอยากได้แค่ตัวเดียวเองและก็เจอกับลิเลียฮะลิเลียสามดาวเป็น fairy และก็ลิเลีย augment นะฮะด้านหลังมีคาริซ่าครับอ่ะออกลงแล้วฮะสำหรับบอลไฟยี่สิบสองวิของเราน่าจะไม่ถึงฮะถ้าไบรอาไม่สองนี่คือไม่ต้องลุ้นเลยตายง่ายแถมตอนนี้ไม่มีของช่วยยืนด้วยครับเรียบร้อยหายไปไม่น่าจะรอดนะครับเหลือลิเลียสุดท้ายลิเลียเอามีแต่ดูดเลือดกับยืนฮะเรียบร้อยฮะ ไอเทมฮะต้องการเสื้อเลยครับแม้ว่าจะมีนามิแต่ผมต้องการเสื้อมากกว่ามาทำไททันฮะจะได้ช่วยยืนกันหน่อย นาซัตตัวที่สองฮะเดี๋ยวนาซัตลงไปแทนทาลิกเลยกันนะครับแล้วก็เสียเลือดหนึ่งนะครับได้รับตังค์อ่ะเดี๋ยวทำไททันให้ครับหานามิต่อฮะนามิแค่ตัวเดียว <laughs> ขอแค่ตัวเดียวเจอคาบิลฮะโอ้โห ข้ามไปนู่นเลยมาสองดาวเดี๋ยวจะเล่นไอเทมก็เดี๋ยวของไบรอาฮะถอดได้อยู่วิธีถอดเดี๋ยวรอแค่สองดาวฮะหาดาบิเพิ่มเติมไม่เจอฮะหมดและตังโอ้โหผม หานามิไม่เจอจริงจังว่ะต้องการเจ็ด Eldritch นะฮะและนามิก็อยู่บ้านนี้อีกหนึ่งทีมฮะเป็นทีมเมทคิดผิดคิดถูกที่ไม่หยิบได้ไอเทมก่อนแต่ไม่มีนามิมาเปิดเจ็ดนะฮะคิดว่าตัวเดียวน่าจะพอหาเจอแต่ไม่เจอฮะและรอบนี้ก็ไม่รอดนะครับตัวจะแตกก่อนหรือนามิจะมาก่อนนะเรียบร้อยสู้ไม่ได้เลย มีเป็นชามครับแจกเงินนะฮะผมหานามิเพิ่มเติม ไม่มีจริงจังวะ โอ้ คาริซ่าเดียมาร้านแล้วค้างอยู่หน้าร้านค้าตลอดเลยวันนี้ไม่มีคนเล่นฮะคาริซ่าน่าเล่นอยู่เหมือนกันแต่ไอเทมเรามันไม่ได้ไงแล้วขายตัวเก่าๆทิ้งไปแล้วฮะในรอบนี้ครับเจอกับฮันเตอร์ครับไลอาไปตรงกลางสนามฮะดูดเลือดกลับมาไม่ทันฮะต้องรอสองดาวชีวิตน่าจะดีมากกว่านี้ฮะเซลาดเอาลงไปลุ้นชามพิเศษครับแต่ก็ไม่มาแล้วก็ชนะเฉยเลยครับโอ้โห ไอเทมเพิ่มเติมครับมีคาถามาดีครับก็อาจจะต้องหาเป็นน้ำตาแล้วแหละทำเป็นของเวทให้กับซินด้านะฮะแล้วก็อาจจะถอดไปให้เซลัดหรือว่าไปให้นามิก็ได้ถ้ามาฮะน้ำตามาครับ มีเป็นชามครับได้ที่ชั่วเชสนะครับไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่แล้วได้มาเป็นนาซัสสองดาวแทนฮะส่วนชามของเซลาทำได้ตัวห้าบาทกับตัวสองบาทสองดาวฮะได้มาเป็นไดอาน่าฮะไดอาน่าไม่มีเปิดไม่มีเชื่อมเลยนะครับคาม่ามาเพิ่มเติมแต่ก็ไม่เล่นสุ่มหานามิแต่เจอไบรอาฮะขึ้นสองดาวเรียบร้อยแล้วอ่ะลองดูฮะไหวไม่ไหวแนวหน้าเรามีนาซัสสองดาวมีไบรอาสองดาวโมดิไคสองดาวและขาดนามิอ่ะนามิคือสมบูรณ์แบบเลยทีมนี้เขาได้นามิแล้ว อะไรกันเขาเวลเจ็ดเราเวลแปดเราสุ่มเวลแปดยี่สิบเปอร์หาตัวนามิไม่เจอแต่ข้ามไปเจอไบรอานู่นเลยครับซึ่ง เจ็ด Eldritch มันโหดกว่านะฮะดูเลือดวอลลีแบร์ดีครับค่อนข้างเยอะเลยอันนี้คือสามดาวเขามีด้วยก็เลยได้เลือดเยอะและสิบแต้มสุดท้ายฮะแพ้อีกรอบนี่คือจบแล้วนะครับถ้าไม่เจอนามิผมก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน สำคัญคือเมื่อกี้เขาสองดาวแล้วนะนามิเวลเจ็ดนะเวลแปดยังไม่เจอสักตัวอ่ะมีชามครับเปลี่ยนตัวสี่บาทเป็นห้าบาทได้มาไบรอาสองดาวสองตัวครับแต่สามน่าจะยากมากๆครับผมไปเก้าไม่ไหวฮะหานามิอีกหนึ่งตัวไม่เจอเราจะแตกครับและไม่เจอจริงจังฮะ ขอนามิตัวเดียวตัวเดียวโอ้ไม่เจอว่ะ ท้อ ขาดแค่ตัวเดียวอ่ะจะมาแทนไซลาดนะฮะไซลาดเราไม่ได้เกี่ยวอะไรอยู่แล้วบ้านนี้ก็นามิฮะใช้เป็น mage ไงหมดพูแล้วมั้งดูทรงแล้วเราที่โหลฮะเราจะแตกก่อนเพื่อนเลยนะครับอ่ะรอบนี้เหมือนจะสู้ได้อยู่ฮะตัวหลักไปหาโซลกะเรียบร้อยครับอ้าวสู้ได้ฮะ โอเคฮะสักทีครับมาสักทีได้เจ็ด Eldritch สักทีนะครับดูเลือดวอลลีแบร์ฮะโคตรเยอะเลยอ่ะน่าจะได้เท่านี้ฮะตังผมหมดแล้วครับไปเวลเก้าน่าจะยากอยู่แต่ก็เดี๋ยวลองดูตอนนี้มี charm ครับให้ตัวที่มี เอ ดี สูงสุดครับโดดเข้าไปหาศัตรูครับเป็น assassin อะไรประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราให้ item กับนามิแล้วกันฮะเน้นทาง ซี ซี แล้วกันฮะผมใส่ไปเลย อา ไปสองตัวได้ ซี ซี มีวอลลีแบร์ออกมาก็ ซี ซี เดี๋ยวให้นามิ ซี ซี เพิ่มเติมอีกวันนี้เราจะเป็น Eldritch สาย ซี ซี Crowd Control ครับเน้น stun อ่ะลองดูฮะจะพลิกกลับมาได้หรือเปล่าเจอกับซูเปอร์คลาฟครับไลอาโดดไปทางซ้ายฮะอีกตัวหนึ่งไม่ได้โดดครับโดดไปแค่ตัวเดียวจากผลของ charm แล้ว ซี ซี ทำงานหนึ่งครั้งอ่ะไลอาทำงานอีกหนึ่งครั้งมีนามิ ซี ซี ได้อีกครั้งหนึ่งครับ ซี ซี ใส่ฟิโอราฮะ stun กันไปเรียบร้อยครับ ไอเทมครับได้เลือกคู่ที่สองแล้วนะฮะมีเป็นตราอยู่น่าสนใจนะครับคนที่เล่น Eldritch หลักๆอยู่อันดับหนึ่งครับก็จะมีคนเล่น Eldritch สองคนอ้าวหายเฉยเลยฮะเล่นเป็นจริงเหรออ่ะเดี๋ยวไปเอาตราฟอสมาทุบก็ได้แล้วก็หายไปเช่นกันครับมาซันไฟก็ได้ฮะผมสิ้นคิดเลยตอนนี้ โดนตัดหมดทุกอันเลยฮะซันไฟจริงๆไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมมีลดฮิวแล้วน่าน่าทุบทิ้งอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับจริงๆน่าหยิบอินคันเตอร์บาร์นะจะได้เปิดขั้นหนึ่งโดยไม่ต้องใส่คามา รอบนี้ครับเจอกับ mage นะครับสรุปวันนี้มีคนเล่น mage สามทีม <laughs> ทีมนี้เล่น mage ด้วยครับแม้ว่าจะไม่ได้มี augment มาช่วยเสริมทาง mage แต่ก็คือน่าจะปั้นมาแต่ต้นต้นเกมหรือเปล่าครับมีเป็น augment ที่แบบว่าช่วยเพิ่ม เอ พี เมื่อฆ่าศัตรูได้ครับและก็เหมือนว่ารอบนี้เราก็จะสู้ได้เช่นกันนะฮะเน้นทาง ซี ซี ครับ stun กันเข้าไป มี charm ครับได้รับต้านเวทนะฮะจัดไปครับว่าขนมไบรอาให้ไปเลยดีกว่ายังไงตอนนี้แพ้ทีเดียวก็แตกนะครับ เลือดจะได้เพิ่มขึ้นด้วยไลอาก็จะได้เก่งขึ้นครับวอลลีแบร์ก็จะได้เก่งขึ้นด้วยฮะโดดไป ซี ซี ครับ stun กันไปตรงกลางวงฮะไลอาทางขวาพร้อมครับพุ่งเข้าไป stun ต่อและทางซ้ายพุ่งไปต่อฮะดาบิ stun ต่ออีกครั้งหนึ่งครับเรียบร้อยฮะโคตร stun กันไปเลยทีเดียว สรุป talisman แทบจะไม่ได้ใช้เลยฮะหยิบมาเพื่อได้ stat มาเฉยๆไม่ถึงยี่สิบสองวินะไม่เขาก็เราอะจะแตกก่อนนะฮะอ่ะกินขนมไบอาฮะเลือดมันจะเหลือเต็มที่ก็ถึงนะครับ มี charm ครับได้มาเป็น artifact item ฮะเดี๋ยวลองดูครับเผื่อว่าเอาของเพิ่มเติมให้กับไบอาอีกหนึ่งตัวซึ่ง talisman ไม่ได้ใช้เลยผมไม่เอาดีกว่าผมมาดีกว่าฮะค้อนอันนี้ครับได้ทั้งเกราะป้องกันได้ต้านเวทและได้ความเร็วบานะครับก็คล้ายๆไททันดีๆนั่นเองและได้เลือดด้วยถ้าวางไม่ติดเพื่อนฮะอ่ะกะ item ดูดเลือดอีกสักชิ้นหนึ่งครับมีบไลอาร์สองตัวเล่นมันอย่างนี้แหละส่วนซันไฟทุบทิ้งหน่อยครับเผื่อได้ item เพิ่มเติมและได้สตีฟโกฟมาเอากลับให้เอลิสไปเหมือนเดิมฮะก็ไม่แย่เท่าไหร่ เจอกับสิบ Eldritch เหมือนกันนะครับต่างกันแค่หนึ่งเลเวลกับตัวห้าบาทเราสองดาวสองตัวนะครับฝั่งเขามีสามดาวสองตัวครับเป็นซินดรากับฮิล่าลองดูว่าสู้ได้หรือเปล่าครับตอนนี้ตรงกลางชุลมุนวุ่นวายครับส่วนตัวทางขวาฮะก็มี ซี ซี ของนามิไปเก็บครับเรียบร้อยฮะสู้ได้ครับโอ้โห โอเคครับ comeback comeback มาอ่าขนมอีกชิ้นหนึ่งลืมให้กินฮะเหลือหนึ่งแต้มแล้วครับผมอยากจะไปที่เวลเก้าจังเลยไม่รู้จะเก็บตังค์ทันหรือเปล่าเพราะว่าที่หนึ่งก็ยี่สิบสามแต้มและเงินนี่ก็ขาดอีกเยอะพอสมควรเลยนะฮะ เจอกับซูก้าคราฟครับเป็นหกซูก้าคราฟครับมีเกวนมาเป็นสองดาวฮะ Hand of Justice เทคเทคกันเบสครับและตอนนี้โดน ซี ซี กันไปเล็กน้อยนะฮะเหลือใบอาทางซ้ายมือครับกระโดดเข้าไป ซี ซี ต่อและนาบีฮะ stun ต่ออีกครั้งหนึ่งครับเรียบร้อยฮะเก็บเกวนไปได้แต่ฝั่งเราก็เสียใบอาสองตัวไปเช่นกันครับยังเหลือวอลีแบร์ฮะที่ยังโหดอยู่และก็เรียบร้อยครับ สองทีมสุดท้ายฮะไปเวลเก้าไม่ไหวแน่นอนครับอ่ะมีชามครับเปลี่ยน item ธรรมดาเป็น item แสงครับและฝั่งเขาบ้านที่หนึ่งครับโมดิไคเซอร์สามดาวเลยครับอ่ะผมต้องสุ่มแล้วอย่างน้อยขอนามิขึ้นมาเป็นสองดาวเลยครับ
I am only as wild as magic.
ไม่เจอเลยจริงจังฮะมีนาซัตครับนาซัตถ้าลงไปตอนนี้ก็น่าจะไม่ช่วยอะไรครับผมใส่ไปอาร์สองตัวดีกว่าทีมผมน่าจะประมาณนี้ฮะและไม่เจอเลยครับเรียบร้อยฮะไม่เจอนามิเลย ขนาด teammate แตกหมดแล้วนะฮะก็ไม่เจอนามิฮะบ้านเขามีเป็นนามิสองดาวอ่ะลองดูฮะ Eldritch ปะทะ Eldritch Eldritch รีโลกับ Eldritch เน้น ซี ซี ครับอ่ะโดดไปฮะตรงกลางนี่จะชุลมุนหน่อยแล้วมีบริไคเซอร์สามดาวฮะเจาะยากมากๆครับอ่ะ ซี ซี เล็กน้อยฮะตัวปลายอาของเรายังอยู่ฮะถ้าไม่ตายเกินยี่สิบสองวิก็จะเก่งมากขึ้นครับตอนนี้ซินด้าของเขาอยู่ฝั่งซ้ายฮะไม่มีใครตีแล้วก็เรียบร้อยฮะเกือบแพ้ไปครับถ้าได้นามิสองดาวจะไม่เสี่ยงแล้ว ส่วนไอเทมนะฮะเดี๋ยวเรามากันที่โชจินฮะเพิ่มเติมผมจะเน้นทาง ซี ซี เลย ขอแบบตันรัวๆฮะอ่ะนาบิสองโชจินแล้วมาหานาบิเพิ่มเติมอีกสองตัวครับมันหายากเย็นจริงๆฮะวันนี้นาบิหาไม่เจอแล้วมี Lightning Strike ไม่สวยเท่าไหร่ผมไม่เอาดีกว่าอยากได้ charm ที่ดีกว่านี้ฮะอันนี้ได้ตัวสี่บาทขึ้นห้าบาทไม่อยากเสี่ยงครับเดี๋ยวจะเละเทะอ่ะ Unstable ฮะถ้าไม่กดตอนนี้คือหมดแล้วฮะตังค์ไม่มีแล้วและก็เรียบร้อยฮะไม่เจอนาบิเลย ลองดูครับรอบนี้จบฮะยังไงก็จบเขาไม่แตกเราก็แตกฮะเดี๋ยวมีไอเทมฟรีจากแอสนะครับแอสมี Unstable Tissue นะครับแจกของเพิ่มเติมตอนนี้ซินด้าอยู่ตรงกลางฮะเรียบร้อยเลยฮะซีซีกระจุยฮะตรงกลางและตายง่ายกว่าทางริมฮะรอบนี้น่าจะพอสู้ไหวฮะฆ่าซินด้าได้เร็วส่วนทางซ้ายฮะมีเป็นนาบิสองดาวแต่มานาค่อนข้างมาช้าฮะเรียบร้อย จบเป็นที่เรียบร้อยเลยครับตอนนี้แบบโอ้โหนามิหาไม่เจอจริงจังรีโลก็ไม่ได้เล่นฮะแต่ตันที่เวลแปดครับเป็นไปได้ยังไงกันมันควรจะไปเวลเก้านะสำหรับทีมแบบลงตัวแพงเล่นตัวสี่บาทห้าบาทฮะแต่ตังไม่มีจริงๆผมสุ่มหานามิแบบเยอะมากๆเลยเจอแค่ตัวเดียวซึ่งก็ยังดีฮะที่เจอถ้าไม่เจอผมไม่ได้เจ็ด Eldritch นี่คือแตกนะฮะโพดีแบร์ช่วยได้เยอะมากๆครับสำหรับตอนเจ็ด Eldritch แม้ว่ามันจะไม่เวอร์ไม่พลิกเกมเท่าสิบแต่ก็นั่นแหละนะความยากในการทำมันค่อนข้างต่างกันนะฮะวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี ที เอฟ ที แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้า Website ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ